ชะลอวัย หุ่นสวย ผิวใส ห่างไกลโรค ด้วยโพลิโคซานอล สารสกัดจากไข่อ้อย และโอเมก้า 3 จากพืช ด้วยงานวิจัยระดับนานาชาติ กว่า 60 งานวิจัย ยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัยของโพลิโคซานอลในเรื่อง ลดระดับคอเลสเตอรอล ลดความดันเลือด ภาวะเมตาบอลิก เช่น ลดระดับน้ำตาล ลดน้ำหนัก เป็นต้น กระตุ้นการทำงานของยีนที่ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันและชะลอวัย ปลอดภัยเมื่อใช้ร่วมกับยาแอสไพรินหรือวาฟาริน เสริมด้วยโอเมก้า 3 จากพืชได้แก่ น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน น้ำมันเมล็ดแฟลกซ์ และน้ำมันงา ซึ่งเป็นแหล่งของโอเมก้า 3 สูง ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ ต้านอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ ลดความหนืดข้นของเลือด ลดการเกิดลิ่มเลือด ลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ลดระดับน้ำตาล ชะลอวัย โดยชะลอการสั้นลงของเทโลเมียร์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความชราและความเสื่อมถอยของร่างกาย ต้านโรคอ้วน ลดภาวะไขมันพอกตับ ยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งหลายชนิด บรรเทาข้อเสื่อม ชะลอความเสื่อมของเซลล์สมอง ช่วยให้หลับง่าย แก้ปัญหาความผิดปกติด้านจิตประสาทและอารมณ์ ต้านภูมิแพ้ บำรุงไต ลดการสูญเสียมวลกระดูก ผสานประสิทธิภาพจากวิตามินอีและวิตามินดี ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มการดูดซึมและควบคุมสมดุลของแคลเซียม และฟอสฟอรัสในเลือด รวมถึงช่วยให้กระดูกแข็งแรง ดังนั้นโพลิโคซานอล สารสกัดจากไข่อ้อย ผสานคุณประโยชน์ของโอเมก้า 3 จากพืช วิตามินอี และวิตามินดี จึงเป็นคำตอบของการชะลอวัย ควบคุมน้ำหนัก ลดความเสี่ยงการเกิดโรคร้าย และช่วยให้สุขภาพดียิ่งขึ้น